ดีนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศช่วงเช้านะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูเอ่อน้องไก่นะครับผมน้องไก่กินอาหารเช้านะครับนี่นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับนี่นะครับน้องไก่สวยๆนะครับนี่นะครับนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับหลายตัวนะครับตอนนี้ก็เหลือตัวตัวประมาณสี่ห้าเดือนนะครับสี่เดือนเสร็จนะครับก็เหลือประมาณหนึ่งสองสามสี่นะครับประมาณสี่ตัวสี่ห้าตัวนะครับประมาณห้าตัวนะครับที่เห็นนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ยังมีลูกน้อยนะครับผมลูกเทียบนะครับนี่คือแม่จุกนะครับอันนี้คือแม่จุกชุดก่อนนะครับตัวนี้ เป็นแม่จุกนี้เป็นทายาทของเยส mm ุวรรณนะครับเยสุวรณเรดามหานครครับสําหรับแม่จุกตัวนี้นะครับสําหรับไอ้ลูกจุกตัวนั้นนะครับก็คือเป็นลูกของแม่ตัวนี้นะครับลูกตัวนั้นก็จะเป็นทายาทของแจ่มหานครนะผมแก่มหานครแม่เขาก็จะเป็นเยสุวรณนะครับตัวนู้นนะครับผมนี่ครับอันนี้คือแม่เขานะครับนี่ครับคือแม่นะครับแล้วก็ ตัวนู้นนะครับคือลูกนะครับคล้ายกันนะครับนี่ครับตัวลูกจะตัวดำดำหน่อยนะครับเกาะเข้มเข้มแม่ก็จะออกขาวขาวนะครับนี่ครับนี่นะพาเพื่อนเพื่อนมาดูนะครับวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเด็กๆนะครับวัยกระเตาะกระเตาะนะครับนี่ครับนี่คือไก่สาวครับไก่สาวนี่ก็คือลูกจุกนะครับคือลูกจุกนะครับ เป็นลูกของของลูกจุกตัวนี้นะครับของแม่เอียสวุวรรณนะครับ <c oughs> กับพ่อตัวขาวนะครับเป็นพ่อไอ้บากนะครับอันนี้นะครับสุดนี้นะครับก็มีจุกเยอะนะครับเป็นเอ่อ ตัวสายเก่าก็เป็นจุกแม่เสี่ยงนะครับจุกเสี่ยงเป็นสายเหนือนะครับเอามาพัฒนาเบอร์แข้งนะครับก็ยังรักษาสายพันธุ์จุกไว้อยู่นะครับนี่ครับรอดูนะครับลูกชุดนู้นนะครับที่อยู่กับแม่จุกตรงนู้นนะครับน่าจะออกเยยเยอะนะครับเป็นเยยสีแดงๆนะครับรอดูตอนโตนะครับรอดูช่วงประมาณสามสี่เดือนนะครับก็จะรู้ครับเหมือนพวกนี้นะครับนี่ สามขีเดือนนะครับนพวกนี้สี่เดือนแล้วนะครับสี่เดือนเดือนหน้าก็คือจะเข้าเดือนอ่าห้าเดือนหมดแล้วครับพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือลูกจุกนะครับอันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับอันนี้เพิ่งเข้าสี่เดือนนะครับสามเดือนเข้าสี่นะตัวนี้นี่นะ เพื่อนๆมาเที่ยวเล่นนะครับยามเช้านะครับมาดูมาดูเด็กๆนะครับสนามหญ้าไม่มีหญ้าครับมาดูสนามเด็กเล่นนะครับว่าไม่มีสนามหญ้าเคลียวหญ้ามาลงนะครับหลายรอบนะครับไม่รอดนะครับเด็กๆเล่นหญ้าบ่อยนะครับไม่เหลือครับอากาศเช้านะครับ สดใสพาเพื่อนๆมาดูนะครับนี่นี่นะครับรุ่นนี้นะครับโครงสร้างน่าจะดีนะครับดีจากรูปร่างนะครับดูแข้งนะครับดูแข้งน่เดี๋ยวซูมเบอร์แข้งให้ดูนะซูมแข้งให้ดูว่าับนี่นะครับแข้งอะ นี่ครับสคแข่งนะครับเกล็ดแข่งสวยๆทำบบนี้นะสวยงามนะครับตัวที่ขาวครับตัวนี้นะน่าจะเป็นลูกพี่แล้วช่วงนี้ดูขนนะครับขนเริ่มจะไอ้นี้แล้วครับขนยาวแล้วครับขนหางขนปีกนะครับ,น,น,รบ,น,น,น,รบนี่ขนส้อยแล้วครับ นี่คือลูกจุกครับขาวอาันนี้ก็คือแม่จุกนะครับพามาดูเด็กๆกันบ้างครับนี่ นี่นะครับเด็กๆนะครับสายาตลูกจุกลูกขาวครับนี่นับเอาวาไกลไปหน่อยอันนี้ก็ลูกจุกนะครับคลายแม่มากเลยครับตัวนี้โตแล้วนะครับเป็นสาวแล้วนี่คือไก่นะครับสาวแล้วครับพวกนี้พวกนี้สาวแล้วนะครับตัวนี้จุกนี้นะครับ ลูกจุกแล้วก็พวกนี้นะครับก็เป็นสาวแล้วครับไก่ัวเมียจะเป็นสาวก่อนตัวผู้นะครับตัวผู้ก็ยังหนุ่มไม่เต็มที่นะครับนี่ครับตัวผู้ยังหนุ่มไม่เต็มที่นะครับแต่โจเมียนี้น่าจะสาวแล้วครับดูปากครับปากสีดํานะครับจะงอยสีดําเข้มนะครับชนิดดูตัวนี้กันนี่ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาดูเด็กๆแค่นี้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยววันหลังๆจะพามาดูเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะครับ